เพื่อนๆรู้ไหมว่ารถมันม่วงหรือ อี วี Shuttle Bus ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ขึ้นได้ฟรี สะดวกสบายปลอดภัยและที่สำคัญตามรถได้ด้วยแอป ข้อควรปฏิบัติ รอให้รถจอดสนิทก่อนขึ้น ไม่เบียด ไม่แทรก ห้ามยืนขณะรถกำลังวิ่ง ลงรถอย่างระวัง ข้ามถนนมองซ้าย อ้อมด้านหลังรถ อยากรู้ว่าน้องมันม่วงอยู่ที่ไหน ไม่ต้องเดาอีกต่อไป แค่โหลดแอป ViaBus ก็ดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ได้เลย ขั้นตอนง่ายๆ ดาวน์โหลดแอป ViaBus กดลูกศรด้านบน เลือกเพิ่มระบบขนส่งแล้วค้นหามอวลัยลักษณ์ แค่นี้ก็รู้เลยว่ารถอยู่ตรงไหนกำลังจะมาถึงเมื่อไหร่ ไม่ต้องยืนรอเก้ออีกต่อไป ViaBus ใช้ได้ทั้งในมหาวิทยาลัยและกับรถขนส่งสาธารณะอื่นๆด้วยนะ ขึ้นรถมันม่วงต้องมีวินัยชีวิตก็ง่ายขึ้น ความปลอดภัยเริ่มที่เรา